อ่ะแต่ว่าอีกทั้งสองคุณพ่อที่ต้องไปแสดงความยินดีกันคนหนึงเป็นคุณพ่อลูกสองคนหนึงเป็นคุณพ่อลูกสามแต่คุณพ่อลูกสองเนี่ยมีทายาทมาไม่ได้มีแค่คนยินดีแต่มีคนแซะ
อ่า
อืมแต่เรื่องนี้มีเหตุค่ะ อีกหนึ่งคนบันเทิงที่ได้ทายาทต้อนรับปีเสือนะคะก็คือ Chen หรือว่า Kim Jong dae สมาชิกวง EXO ที่ยังอยู่ระหว่างการเข้ากรมรับใช้ชาติมาตั้งแต่ปลายปี สองพันยี่สิบ ค่ะ โดยนี่ถือว่าเป็นทายาทคนที่สองของ Chen กับภรรยาถัดจากทายาทคนแรกลืมตาดูโลกเมื่อเดือนเมษายนปี สองพันยี่สิบ อย่างไรก็ตามนะคะข่าวจากแดนกิมจิก็บอกว่ายังมีชาวเน็ตเกาหลีแล้วก็แฟนๆอีกไม่น้อยที่ยังคงไม่พอใจกับกรณีที่ Chen นั้นปิดบังเรื่องคู่หมั้นแต่อยู่ๆเมื่อเดือนมกราคมปี สองพันยี่สิบ ก็มาโพสต์แจ้งแบบปัจจุบันทันด่วนว่าจะสละโสดกับคนแรกทั้งที่ไม่มีข่าวคบหาใครมาก่อนแถมตามข่าวข่าวที่ตามมานะคะก็คือฝ่ายหญิงเนี่ยตั้งครรภ์ใกล้คลอดด้วย ดังนั้นพอมารู้ข่าวล่าสุดว่า Chen ได้ทายาทคนที่สองทั้งที่ยังรับใช้ชาติก็เลยอดจะวิจารณ์แรงไม่ได้ว่าเร็วไปหรือเปล่าค่ะบางคนก็บอกว่าทำไมยังไม่ออกจากวงไปอีกและก็ยังมีอีกมากมาย โดย Chen ในวัย ยี่สิบเก้า ปีถือว่าเป็นสมาชิก EXO คนแรกที่สละโสดและมีทายาทค่ะ